โดคยองซูสวัสดีครับ สวัสดีครับ กรี๊ดมากรี๊ดมากรี๊ดมา
와.
เชิญครับ เอาละฮะ วันนี้แฟนๆมาเยอะมากครับคุณคยองซูครับ สื่อมวลชนก็มาเยอะมากเช่นกัน อันดับแรกอยากให้ทักทายทั้งแฟนๆและสื่อมวลชนก่อนเลยครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ 경수 경수ครับ 와, 진짜 너무 또 오랜만이죠?
คือไม่ได้มานานเลยใช่ไหมครับ
근데 이 층에 이렇게 많은 분들이 계실 줄 몰랐어요.
คือไม่คิดว่าในชั้นเนี่ยจะมีคนเยอะขนาดนี้เลยครับ
역시 태국의 열기는 어마어마합니다.
คือความร้อนแรงของประเทศไทยเนี่ยคือสุดๆไปเลยครับ
สุดๆไปเลยแฟนๆมาอ่ะกรี๊ดมากรี๊ดมาแฟนๆมารอคอยคุณเยอะมากๆจริงๆครับวันนี้นะครับ คุณคยองซูครับอยากรู้ว่านี่เป็นครั้งแรกไหมที่ได้มาช่วงคริสต์มาสในประเทศไทยครับ
크리스마스 때는 처음이죠.
คริสต์มาสนี่คือครั้งแรกเลยครับ
근데 이렇게 크리스마스에 제가 태국에 와서 이렇게 연말을 이제 팬 여러분들, 태국 팬 여러분들과 함께 한다는 게 너무 전 너무 행복합니다.
คือรู้สึกมีความสุขมากเลยครับ คือใช้ใช้เวลาในช่วงคริสต์มาสแล้วก็ในท้ายปีอย่างนี้กับแฟนๆชาวไทยทุกคนเลยครับ
นี่แหละนี่แหละโดยเฉพาะการที่มาอยู่ที่นี่นะครับที่สยามพารากอนแห่งนี้รู้สึกไงบ้างครับที่มาเจอแฟนๆที่สยามพารากอนแล้วก็ได้มาร่วมงานคริสต์มาสที่สยามพารากอนฮะคุณคยองซูครับ
저도 시암파라곤을 사실 처음 와봤는데 정말 아, 네, <laughs> 진짜 크네요.
เขาบอกว่าคือสยามพารากอนเนี่ยคือมาครั้งแรกเหมือนกันโอ้โหมันใหญ่มากจริงๆครับ
อ๋อ อ๋อ
너무 굉장한 문화시설 같고, 그리고 저도 기회만 된다면 시암 파라곤을 한번 구경해보고 싶다는 생각까지 듭니다.
คือสยามพารากอนเนี่ยคือตึกสวยงามมากเลย แล้วถ้ามีโอกาสเนี่ยคืออยากจะมาที่นี่มาช็อปที่นี่มาเที่ยวที่นี่ครับ
นี่ล่ะนี่ล่ะพอรู้ว่าจะได้มาเมืองไทยกลับมาเมืองไทยในครั้งนี้ คิดถึงอะไรในเมืองไทยบ้างครับคุณคยองซู
제일 그리웠던 건 뭐 일단 팬 여러분들이었고요.
คิดถึงอย่างแรกเลยก็คือแฟนๆทุกคนที่อยู่ที่นี่ครับ
어 그리고 두 번째로 그리웠던 거는 태국 음식이었습니다.
แล้วก็อย่างที่สองก็คืออาหารไทยอะครับ
อ๋อคิดถึงอาหารไทยอะไรบ้างฮะที่ครั้งนี้มาพลาดไม่ได้เลยที่จะต้องชิมให้ได้ต้องทานให้ได้
어, 저는 팟타이콩이랑 그리고 태국에 뭐 너무 많잖아요. 대표적인 똠양꿍이랑 저는 태국 음식을 다 좋아하기 때문에 모든 게 그리웠습니다.
คือคิดถึงทุกอย่างเลยครับแล้วก็ผัดไทยด้วยแล้วก็มีอาหารตัวแทนอย่างต้มยำกุ้งอย่างครับคืออาหารไทยชอบทุกอย่างมากเลยครับก็คิดถึงอาหารทุกอย่างมาก
ผัดกระเพรา
이번에는 팟크라파우를 아까 호텔에서 먹었거든요. 그래서
เมื่อกี้ผัดกะเพราเนี่ยคือได้ทานที่โรงแรมไปแล้ว
อ่า
오 자마자 먹었어요.
คือมาถึงก็กินเลย
ใช่นี่ไงพลาดไม่ได้กับผัดกะเพราของเมืองไทยของเรานะฮะตรงนี้เอาล่ะคุณคยองซูฮะต้องพูดแบบนี้ว่าในช่วงปลายปีแบบนี้ถ้าให้นึกถึงในปีที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมามี moment ไหนบ้างที่เป็นที่จดจำของคุณคยองซูครับ
어, 저는 투어가 사실 제일 기억에 남아요.
ก็เป็นของงานทัวร์ครับ
อ่า
제 가 아시아 투어를 했었지만 그때 제가 첫 혼자 이제 팬 콘서트를 했던 거기 때문에 이천이십사 년에는 그래도 팬 콘서트 한 게 가장 기억에 많이 남는 것 같아요.
คือในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นแฟนคอนก็คือแฟนแฟนแฟนคอนเดี่ยวของเขาเนี่ยก็เป็นเป็นช่วงที่แบบว่าจดจำมากที่สุดในชีวิตในปีนี้ครับผม
มาเมืองไทยด้วยแล้วก็มาเจอแฟนๆชาวไทยด้วย
그래서 그때 태국도 오셨고 이제 또 태국 팬분들도
그죠?
และยังยืนยันไหมครับว่าแฟนๆชาวไทยเสียงกรี๊ดยังดังมากอยู่
그래서 이제 태국 팬들의 이제 함성이 장난이 아니었죠.
아, 어마어마했죠.
สุดๆเลยครับสุดๆ 오늘 막 함성 소리가
เหมือนกับวันนี้ใช่เลยใช่ไหมฮะ
아, 그쵸, 그쵸.
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่
아까 저기서 엘리베이터 타고 올라올 때부터 느꼈습니다.
เมื่อกี้คือผมรู้สึกเลยตั้งแต่ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นมา
นี่ไงเห็นไหมล่ะว่าแล้วเชียวเขาเรียกชื่อคุณตั้งแต่คุณเข้าลิฟต์เลยนะคุณได้ยินตั้งแต่ชั้นล่างเลยใช่ไหมฮะ
รู้สึกเลย เอลิเวเตอร์ 밑에서부터 들렸죠?
밑에서부터 계속 들렸어요.
ใช่ตั้งแต่ข้างล่างเลยครับไม่ได้ยินเลยครับ
ประสบความสำเร็จครับทุกคนปรบมือให้กับตัวเองดาคยองซูดาคยองซูดาคยองซูนี่แบบนี้
ครับ
อยากรู้ฮะผ่านปี สองพันยี่สิบสี่ กำลังจะหมดปีแล้วปี สองพันยี่สิบห้า มีเป้าหมายอะไรที่วางไว้ไหมครับคุณคยองซู
어, 일단 저는 지금 드라마 촬영을 앞두고 있고요. 아, 앞두고 있는 게 아니라 드라마 촬영을 하고 있고요.
นี่คือถ่ายซีรีส์อยู่ครับผม
그리고 일월 달에 이제 영화 개봉을 이제 앞두고 있습니다.
แล้วก็ในช่วงเดือนมกราปีหน้าก็จะมีปล่อยหนังครับ
อ่าเพราะฉะนั้นในปีหน้าจะได้ชมทั้งซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์เลยใช่ไหมฮะ
다 볼 수 있는 겁니다.
ใช่ครับดูได้หมดเลยครับทั้งหนังทั้งซีรีส์
อยากจะฝากอะไรกับแฟนๆบ้างไหมครับ
어, 이십오 년에 여러분 아마 아, 그리고 또 예능도 있죠. 한콩밥밥이라고.
แล้วก็เดี๋ยวจะมีรายการวาไรตี้ด้วยครับ
อ๋อ
그래서 뭐 이거 이외에도 사실 나올 건 많은데 아직 말씀드릴 수는 없고요.
คือนอกจากไอรายการวาไรตี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีอะไรปล่อยๆเยอะมากเลย
โอ้
많은 기대 부탁드리겠습니다.
ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
รอติดตามไหมฮะ แน่นอนแฟนๆรอติดตามทุกผลงานของคุณคยองซูอย่างแน่นอนนะครับ เอาล่ะ ช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้ อยากให้คุณคยองซูได้อวยพรปีใหม่ให้กับแฟนๆทุกๆคนและรวมถึงสื่อมวลชนให้หน่อยได้ไหมครับ
아, สวัสดีปีใหม่ครับ 그리고 이천이십오 년에도 여러분들이 항상 행복하고 건강하셨으면 좋겠습니다.
แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขนะครับ
ครับเชื่อว่าแฟนๆก็หวังจะให้คุณแข็งแรงแล้วก็มีความสุขเช่นกันในในปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ คุณคยองซูนะครับ
네.
ครับ นอกจากนั้นแล้วแฟนๆมาเยอะมากเลยสื่อมวลชนก็มาเยอะมาก มีอะไรจะบอกกับพวกเขาไหมครับ
네. 어, 오늘 저를 보러 와주신 여러분에게 정말 다시 한번 감사드린다는 말씀 드리고 싶고,
คือขอบคุณทุกคนมากครับที่อยู่ที่นี่ที่แบบว่าที่มาหาเขาในวันนี้นะครับ
이천이십사 년 연말을 잘 마무리하셔서 이천이십오 년을 잘 준비하셨으면 좋겠습니다.
คืออยากให้ทุกคนเนี่ยปิดท้าย สองพันยี่สิบสี่ ด้วยความสุขด้วยความสนุก แล้วก็เดี๋ยวมาเปิดต้อนรับปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยกันนะครับ
อ่า
네.
ครับ เห็นบอกว่าเตรียมคำภาษาไทยมาพูดกับแฟนๆด้วย
아, 봄라쿤 컵.
กรี๊ดมากรี๊ดมากรี๊ดมา ได้ยินได้ยินชัดไหมแฟนๆบอกได้ยินไม่ชัดเลย ขออีกสักทีได้ไหมฮะคุณคยองซู
아, 네. 일단 이 웃음소리 오랜만에 들어서 기분이 좋네요.
คือตอนนี้คือมีความสุขมากเลยที่ได้ยินเสียงหัวเราะอันนี้ครับ
네. 봄라쿤 컵. 감사합니다.
อ่ะปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย สุดท้ายฮะคุณคยองซูครับ plan ในช่วงปีใหม่ที่จะทำมีอะไรบ้าง
계획한 거는 어 일단 뭐 내년 목표는 또 새로운 앨범으로 찾아뵐 거고요.
ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเขาก็กำลังเตรียมอัลบั้มครับ
그리고 이제 또 콘서트도 해야죠.
ก็ต้องมีคอนเสิร์ตด้วยครับ
일단 이 정도로만 말씀드리고 싶습니 다.
ผมบอกได้แค่นี้ครับผม
อ่า แค่นี้แฟนๆก็กรี๊ดรอแล้ว เห็นไหมฮะว่าเขากรี๊ดรอแล้วนะฮะ คุณเตรียมตัวได้เลยนะครับ มารับพลังจากแฟนๆชาวไทยในครั้งหน้าได้เลย
준비는 항상 돼 있고요.
เขาบอกว่าพร้อมเสมอครับกับแฟนๆชาวไทย
นี่
그리고 무대에서 항상 말씀드렸지만 저도 드릴 준비가 되고 있습니다.
คือบอกบนเวทีทุกครั้งเลยว่าเขาก็จะเขาพร้อมที่จะมอบ energy ให้ทุกคนที่อยู่ที่นั่นด้วยครับ
อ่าแต่ที่แน่ๆวันนี้ครับกับ Exclusive Show ของคุณในช่วงหกโมงครึ่งด้านล่างพาร์คพารากอนของเราฮะต้องบอกฝากแฟนๆหน่อยได้ไหมฮะให้แฟนๆได้ติดตามคุณ
오늘 그냥 즐겨주시면 될 것 같아요, 여러분.
คือแค่วันนี้อยากให้ทุกคน enjoy ครับผม
연말이잖아요.
มันเป็นท้ายปีอะครับ
노래 들으시고 오늘 하루를 행복한 하루로 마무리하셨으면 좋겠습니다.
ก็อยากให้ปิดท้ายด้วยฟังเพลงเพราะๆแล้วก็มาสนุกด้วยกันนะครับ
มาสนุกด้วยกันนะครับทุกคนครับเอาละฮะเดี๋ยวไปสนุกพร้อมกันในช่วงหกโมงครึ่งที่พาร์คพารากอนครับแต่ตอนนี้หมดช่วงเวลาของการแถลงข่าวแล้วขอเสียงดังๆกับคุณโดคยองซู ยังไม่ไปไหนนะครับคุณคยองซูของเราจะต้องร่วมถ่ายภาพกับผู้บริหารของเราบนเวทีนะครับและในโอกาสนี้นะครับ